กะหล่ำปลีพร้อมขาย ใกล้จะได้ขายแล้วครับ นี่ครับ งามแท้พุ้นนะ กะหล่ำปลี
จ่อๆ นี่
เอ้ย ด้านบนเป็นสลัด สลัดบ่ สลัดแก้วบ่
สลัดแก้ว
โอ้ เบิ่งสลัดแก้ว แล้วก็ผักอิหยังเกาะข้างบน ผักกาดฮ่องเต้
กวางตุ้งฮ่องเต้
กวางตุ้งฮ่องเต้ งามงาม โอ้ สลัดสวยครับพุ้นนะ เขียวงามปื้อๆ คักอีหลีพุ้นนะ
ใส่ขี้ไก่
ใส่ขี้ไก่บ่ โอ้ งามงามงาม
ไก่ตัว
ยกแปลงสวยมากเลย ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ กับคุณพี่ที่เคยทำคลิปมา
แปลงที่สองเนี่ย
แปลงที่สองเนี่ยนี่เนาะ เฮาบ่ได้ขึ้นมามื้อนั้นเนาะ
เออ แปลงที่สอง
อยู่นี่ปลูกหยังไง
กะหล่ำปลี
กะหล่ำปลี นี่ หัวงาม
ๆ กะหล่ำปลีพันธุ์หนักเด้อนี่เด้อ
อ๋อ นี่สิเป็นพันธุ์หนักบ่
ค่ะ สิหัวบ่ใหญ่แฮงคือพันธุ์เบา
เทิงพุ้น เทิงพุ้นเด้
มันพุ้นเป็นสลัดแก้วกับกวางตุ้งฮ่องเต้
กวางตุ้งฮ่องเต้ กับสามอย่างเท่านั้น
กับเบี้ยผักอันคะน้าหวาน
โอ้ เดี๋ยว สวัสดีซะก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ ข้างล่างเลยจ้ะ
ข้างใต้เป็นกะหล่ำน้อย
กะหล่ำ เอาเบิ่งข้างล่างก่อน อันนี้เป็นน้อย ตัวน้อยแม่นบ่นี่
จ้า เป็นขี้หนานมันเด้ตัวนี้
มื้อนั้นมาเบิ่งอันบักเขือเทศเฟ้อเทิงๆ พุ้น เว้าเรื่องน้ำพอดี น้ำมามื้อนี้เพิ่นมีแฮงแล้ว
นี่ เป็นเบี้ยขี้หนานมันก็เลยหดปุ๋ย
บ่
หดปุ๋ยแล้วก็เลยมาแปะ
เออ
แล้วก็มาพรวนมาหดปุ๋ยนี่
อ๋อ ได้จักมื้อแล้วนี่
อาทิตย์เดียวแต่พัดอันพรวนแล้วมานี่
บ่ โอ้ ยกแปลง โอ้ แสดงว่าตัวนี้สิเอาไปเบิด
2 อาทิตย์แล้วเด้นี่ แต่พัดอันปลูกแล้วก็กับใส่ปุ๋ยนี่
อ๋อ นี่
แต่พัดใส่ปุ๋ยมาแล้วก็พรวนนี่อาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ นี่คือประมาณนี่ ใส่ปุ๋ยสูตรเก่า งาม
สูตรเก่าหั่นล่ะ
โอ้
กับขี้ไก่
เพิ่นเฮ็ดไปเทิงพุ้น ฝั่งเทิงนั้นอีหยังสันเขียวๆ น้อยๆ พุ้น ทางพุ้น ใช่ ฝั่งแปลงสุดท้ายพุ้น
โอ้ อันบักเขืออันเทศน้อย อันเก่านั่นล่ะ เบี้ยขี้หนานมัน
อ๋อ อันนี้ผักกาดขาว
นี่เป็นผักกาดขาวนี่
งามงามงาม
มื้อนั้นยังติดดินอยู่เด้มื้อนั้น
บ่ ยังติดดินอยู่ บัดมามื้อนี้งามปานหยัง แล้วอันกะหล่ำปลีสวนพุ้นเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
เออ เป็นจังได๋
ห่วย หัวละ 30 40 ได้ล่ะ ขาย มื้ออื่นก็เก็บเขามันเดือแล้วนี่
บ่
แต่ว่าต้องเลือกเอาหัวที่มันใหญ่ๆ อะนะ หัวยังบ่แน่นก็พอละเก็บ แตก
หมายถึงอันผักอันกะหล่ำมันบ่
เออ
เฮาเก็บไปได้จักหัวแล้ว แต่เก็บอยู่สวนนั่น
ห่วย 30 40 หัวแล้วเด้
บ่ ให้ขายเบิดเลย
เก็บแต่วันที่ 1 เลือกเอาเนาะ
เลือกเอาหัวใหญ่ๆ
เลือกเอาหัวใหญ่ๆ
เออ ก็ได้
มื้อละ 10 หัว 10 หัว หาย่างเบิ่งซะก่อนน่ะนะ
ได้จักอันนั้นบัดนี้ ได้
โอ้ย หัวละ 30 30 บ่ได้ลุกจักมื้อได้ล่ะ
โอ้ กะหล่ำปลี มีความสุขการขายกะหล่ำ
<laughs>
เออ เข้าท่า
หัวใหญ่ก็ขาย 30 โลดให้เขาบ้านเมืองเพิ่นกิน
หัวละ 30 30 เลย ใส่ปีใหม่ช่วงนั้น
เออ เออ ว่านก็ขายคือกัน
เป็นไงมื้อนี้น้ำมา รู้สึกจังได๋ เออ น้ำ
โอ้ย ก็ดีใจแล้วเนาะ ดีใจ กับน้ำเนาะ
นั่น น้ำมาแล้ว
ผักก็เย็นก็ซุ่มตัว ผักมันมักน้ำมักใน มันบ่มักแห้งเด้
ขอบคุณกรมชลประทาน
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เยี่ยม น้ำใน เยี่ยม ไข่ห่อเด้อ
มาแล้วครับน้ำ พอดีวันนั้นไปลงคลิป น้ำไม่มา วันนี้มาแล้วน้ำสุดยอดครับกรมชล เอาเข้าไปเบิ่งเครื่องผักกะหล่ำ เอากะหล่ำปลีตัวนี้นี่คือปลูกพร้อมกันกับตัวอยู่สวนนั่น บ้านอุ บ้านฟางแดงบ่
จ้า
เบิ่งหัวมันดู
ปลูกตัวนี้ก่อนจั่ง
ใส่เบิ่งหัวมันส่ำใดมันสิได้แก่น่ะ
นี่ มันพอละแหนนนั่น บายเบิ่งน่ะ มันยังอ่อนๆ อยู่
มันยังเป็นอ่อนๆ อยู่
เออ พอละแหนนน่ะ
โอ้
นี่ก็พอละแหนนนี่ บ่ พอละแหนนเด้นี่ นี่
ต้องบีบจนแก่นติ๊กบ่ เฮาจั่ง
เออ เฮาเด่นแน่นๆ ในมือซะก่อน จั่ง อันนั้นมันยังหลวม เวลาเฮาไปขายเขาก็ตีว่ามันบ่แก่น
มันบ่แก่น
มันบ่แน่น เพราะว่าสินะ
นี่ อันนี้หัวแก่นไปนี่
บ่
ยังอ่อนๆ อยู่
โอ้ย ยังอ่อนๆ
จักมื้อจั่งสิได้แก่บาดนี้
โอ้ย จัก 4-5 มื้อพุ้นละ หรืออาทิตย์หนึ่งซะก่อน
บ่ จั่งสิได้ ระยะนี้นี่ สมมุติว่าเฮาตัดแล้วนี่ สมมุติว่าเฮาตัด มันสิแตกออกมาอีกบ่ อันกะหล่ำปลีนี่
แตกแหนงมันแล้ว
แหนงยังแซ่บเด้ผมว่า
แหนงน้อยมันนั่น
แม่นบ่
เออ
แหนงนี่ก็สิแซ่บอีกอย่างหนึ่ง
แหนงก็ได้ขายคือกัน
บ่
เพราะว่าเขาเจ้าลางคนเขาก็ซื้อไปเฮ็ดราดหน้า ลางไปผัดไปเพิดไปหยังจั่งซี้นะ
โอ้ ถ้าเป็นท่านช่วงปีใหม่นี่ขายเรียบร้อยไปเด้นะ
เออ ได้ขายแล้ว ขายดี
นี่
ช่วงนี้ก็ได้ขายคือเก่า
ได้ขายอยู่แม่นบ่
คนกินคือเก่า
หลังจากที่หลังปีใหม่แล้วเอื้อยไปขายจั่งใด
ไปขายนำคลองถมคือเก่าแหล้ว
ไปขายคลองถม อยู่คลองถมมันเถอะ คลองถมบ้านนั่นบ้านนี่ ในเอาที่เขาไปเห็นบ่
จ้ะ
วลิตไปบ่
ไป
ให้วลิต
คันมันหลายแฮงก็เปิดสองตลาดเลยเด้
บ่
คันพันธราชวันเสาร์ก็ห้ายองวันเสาร์ก็ไปสองหม่องเลย แยก
แบ่งกันไป ไอ้จำรัดไปพุ้นจังซี่ แบ่งกันไป
แบ่งกันไป ลางเทื่อก็ให้พี่สาวไปขายซอยนี่นะ
เป็นจั่งซั่นเนาะ
แบ่งกันไป
เข้าท่าเลย
มันจั่งสิเบิดไว
เอาอันฝั่งนี้เด้ซั่นว่าคาดว่าสิปลูกหยังสิ
มันสิปลูกหอมแบ่งอันนี้
หอมแบ่ง
หอมแบ่ง
หอมแบ่งอันที่หอมเวลาเฮาเอาเฮ็ดจั่งใดปลูกเวลาหอมแบ่งนี่
โอ้ย ก็ตัดหัวมันไว้แล้วอยู่เฮือนน่ะ
เสียบเสียบเสียบไปเลย
เออ หดน้ำเปียกๆ ก็เสียบเสียบเสียบไปเลย แกบปก
อ๋อ
จั่งว่าเฮ็ดแปลงไว้นี่
เอาเฮ็ดแปลงเอื้อยจังซี่เนี่ย ดินใหม่บ่ได้จังซี่
ดินเก่ามันบ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเฮาปลูกหอมได้
อ๋อ ถ้าดินเก่าเฮาก็ยกร่องขึ้นมาตากแดดจักมื้อ
เป็นอาทิตย์พู้นแล้ว จนหญ้าเน่าพู้นเนาะ
เอาบ่
ตากแดดฆ่าเชื้อฆ่าหยังซะก่อน เฮาจั่งปลูก
นี่วิธีการ บ่แม่นว่าสิซัดโลด บ่แม่นเด้ติ
บ่แล้ว
บ่ได้แม่นบ่
ให้หญ้าเน่าซะก่อน
อ๋อ หญ้าเน่าก่อน
หญ้าเน่าจัก 10 มื้อพู้นละ จั่งเฮ็ดใหม่
ก็คือ
ไถพรวนกลบไว้ แล้วก็ไถใหม่
พอดีสวนบักเขือเทศเพิ่นน้ำเข้าแล้วไคแน่
เออ มันท่วมแล้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ ก็เปียงลงในร่องมันเลยเดี๋ยวนี้
กะหล่ำปีอยู่นี่ประมาณเกือบหลายปานใดเอ่ย มีประมาณจักหัวอะไรนับไปวะ
บ่ได้นับแล้ว
กะว่าหลายเติบเนาะ ฝั่งทางพุ้นเพิ่นสิไฮ่พุ้นสิเอาเบิดสุดเลยบ่
ไฮ่พุ้นว่าสิปลูกถั่วยาวเด้นั่น
ฮะ
ถั่วยาว
โอ้ ถั่วฝักยาวฝั่งทางนั้น
เออ ว่าสิปลูกถั่วฝักยาวทางนั้น
อ๋อ น้ำมีไฟมาถึงอยู่บ่เอ่ย เดี๋ยวนี้
ก็เอาเครื่องน้อยสูบลงไปใส่เลย
อ๋อ มันอยู่ไกล
เครื่องเบนซินเฮานะ มันไกล น้ำมันบ่ยากดอก สูบไปใส่ แต่ว่าจะมีน้ำในสา
โอ้ ไปเบิ่งเทิงๆ เบิ่งผักกัน อิหยังอันนี้เขาเอิ้น
ใส่ล่ะ
บ่ เทิงๆ นั่น
สลัดแก้วยังวะ
สลัดแก้ว
เออ
สลัดแก้วคือเขียวดีแท้เอ้ย มีสูตรจังได๋คือจัง
โอ้ย ยังว่าขี้ไก่ยังวะ
ขี้ไก่อย่างเดียว
ขี้ไก่กับปุ๋ยนั่นล่ะ พรวนสองเทื่อได้นี่
อ๋อ เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่
เทื่อแรกก็ใส่ปุ๋ยกับขี้ไก่ บัดนี้เทื่อสองก็พรวนอีก ก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวน พรวน
อ๋อ
มันกำลังได้กินปุ๋ยแล้วนี่
บ่ มันก็เขียวดี บางคนเขาเจ้าคือว่าบ่มักมันเขียวๆ จังซี่
โอ้ย นี่แหละแฮงเขียวแฮงกรอบ
แม่นบ่ มันกรอบบ่
กรอบ เดี๋ยวมันก็พันเข้าอีก มันสิเป็นหัวเด้นี่ มันสิเป็นหัวคือหัวกะหล่ำนี่ แต่ว่าบ่ใหญ่ปานกะหล่ำดอก เห็นบ่ มันกำลังพันนี่ เห็นบ่นี่ นี่
เอาอันพันธุ์มันซื้อมาจากไสจังได๋ คือจัง
ร้านค้า
คือเขียวงาม คือเป็นห่อต้นใหญ่ดีแท้
นี่มันกำลังสิห่อนี่ ก็มันห่อมันก็ส่ำพี้แล้วเนาะพี้
หัวหนึ่งขายจังได๋บัดนี้
หัวหนึ่งก็ 15 บาท 20 บาท หัวน้อยก็ 10 บาทคือกัน
เว้อ เข้าท่าเว้ย นี่
มันก็บ่แพงปานกะหล่ำดอก แต่ว่าก็พอดึงกันไปได้ มีผักหลายอย่างอะนะ
มาช่วงบางหนึ่งอะ มันติดดินอยู่เด้
มันน้อยๆ เนาะ
เออ อาทิตย์หนึ่งพวกนี้เพิ่นน่ะเขียวปื้อๆ คักงามอีหลี ผักกันเพิ่นน่ะ เข้าท่า การใส่ปุ๋ยก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่โลด
ขี้ไก่กับ 15
อันที่มันเป็นบางๆ จังซี่หมายถึงว่าจังใดนี่
อันนี้ผักขึ้นฉ่ายหลกไปแล้วนี่
อ๋อ
งามงามๆ เด้นี่
บ่
ผักขึ้นฉ่ายขายหว่างปีใหม่หั่น ขายดีดี ขาวอ้วนตัว
บ่ ตรงบางๆ เฮา
เพราะว่าเฮาใส่ขี้ไก่อะนะ ใส่ขี้ไก่ นี่ ขี้ไก่
ครับ ครับ อันเทิงๆ เป็นอิหยังซะที่ปลูกนี่
อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นี่
กวางตุ้งฮ่องเต้
เออ
ซื้อเม็ดมันมาคือกันบ่
ซื้อเม็ดมันมา
นั่นน่ะบ่ แปลงนั่นบ่
นี่ นี่ พันธุ์มันนี่ เห็นบ่นี่ นี่ นี่
อ๋อ พันธุ์
บ่ทันละบ่งเด้นี่
บ่
บ่ทันละบ่ง
บัดเฮาบ่งแล้วมันสิเป็นจังซี่ติ
เป็นจังซี่แหละ ถ่ายให้เพิ่น เออ จุกุจิกิจังซี่แหละ
โอ้ นี่
เออ
มันสิดอกงามๆ จังซี่
มันสิเป็นเงามันน่ะ จุกุจิกิบักใหญ่ๆ นี่เห็นบ่
นี่
อันนี้เป็นเบี้ยสลัดแก้วกับกวางตุ้งฮ่องเต้
โอ้ อันบัดเฮาไปขาย ขายจังได๋ บัดไปขายนี่ นี่ คันเป็นซุมจังซี่
ขายจังซี่แล้ว นี่ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็ 10 บาทนี่ สองต้นนี่
สองต้น 10 บาท
ต้นน้อยกับต้นใหญ่ 10 บาท
โอ้ จังซั่นบ่ เออ โอ้ ได้ราคาตัวนี้เนาะ
ต้นน้อยต้นใหญ่สลับกัน 10 บาท แปลงหนึ่งก็ได้หลายเติบอยู่เด้
เออ บักนั่นเป็นหยัง คะน้าบ่นี่ อันที่เจ้าปลูก
อันนี้เป็นคะน้าหวานนี่
คะน้าหวานที่มันมีดอกกันบ่เอ้ย
เออ คะน้าหวาน คะน้าองค์บักใหญ่นั่น กำลังสิลงไปบงอยู่ทางใต้
อ๋อ อันนี้คือบงไว้ ได้จักมื้อแล้ว อันนี้
บ่ละบง อันนี้เป็นหว่านเบี้ยมันไว้
ได้จักมื้อแล้ว
ห่วย 20 กว่ามื้อนี่แล้วนี่ 20 กว่ามื้อ พอบงแล้วเด้นี่
เพราะได้ส่ำนี้เขาก็ไปบงข้างล่าง
เออ บงข้างล่าง อันนั้นเป็นผักกาดดอก
เป็นวิธีการแนวทางการ นี่แหละครับ เป็นเกษตร มื้อหนึ่งก็เพิ่นมีหลายสวน มื้อนั้นบ่ได้มาทำสวนนี่ ไปเฮ็ดอันบักสวนบักเขือเทศเนาะ บัดนี้เลยมาเห็นบรรยากาศนี่ก็คักอีหลีครับ นี่เป็นแนวทาง
ไปเบิ่งแหน่ มื้อนี้บักถั่วปีเนี่ย โอ้ย เขียวปื้อ
ๆ อยู่ทางล่างนะ
เออ
เออ เข้าท่า เข้าท่า เอา เป็นแนวทางให้เกษตรกร นี่แหละ เอา ฝากถึงเกษตรกรช่วงหลังปีใหม่เอ้ย มาซื้อผัก
<laughs>
ซื้อหมี่
ห่วย ว่าเงินปีใหม่เนี่ยก็ได้การอยู่เด้
ครับ เออ
ก็ลูกก็ไปเสียให้ค่าหอค่านั่นเบิด ได้มาก็ลูกก็เอาไปเสียค่าหอ ลูกสาวเรียนหนังสืออยู่เดี๋ยวนี้
เรียนหนังสือ เอาผักนี่แหละที่ส่งลูกเรียน นี่ เยี่ยมยอด
ขายผักนี่แหละส่งลูกก็ได้
เยี่ยม
นี่ละ เยี่ยม ปีที่ 3
ปีที่ 3 แล้ว เพิ่นเรียนมหาลัยบ่
เรียนอัน เรียนพยาบาล
อ๋อ เป็นพยาบาล เออ เป็นพยาบาล ปีที่ 3 แล้ว
ปี 3
ว้า โอ้
แต่ว่าโรงเรียนเอกชนเด้
บุดอ่ะ โรงเรียนเอกชนก็แพงแล้วค่าเทอม
เออ โรงเรียนเอกชน
นี่ครับ เบิ่งโลด เบิ่งลาวส่งลูกสาวลาวเรียนพยาบาลปี 3 แล้วเด้อ โรงเรียน
โรงเรียนเซนต์หลุยส์
เซนต์หลุยส์อยู่กรุงเทพฯ พุ้นบ่
จ้า
สุดยอดเลย เบิ่งเพิ่นส่งลูกเรียนนี่ ส่งนี่ละปลูกผักนี่ละเพิ่นว่า เข้าท่าเว้ย เอาเว้ย เอา ขอบคุณหลายๆ บ่กวน
ค่ะ
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ สุดยอดเลยครับ มาชมแปลงผักของพี่สาวที่เพิ่นเคย เพิ่นทำปลูกหลายอย่างนะครับ กะหล่ำปลี ผักสลัดแก้วหอม สุดยอด นี่ครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ สุดยอดครับ อย่าลืมกดติดตามครับ สวัสดีครับ